อันนี้เป็น กรองสองสองตัวนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ผ้านะครับอันนี้ ตัวนี้ เป็นเฟกนะครับ เป็นเฟก อ่า ตัวนี้เป็นกรอง ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับกรองแต่ง ธรรมดานะครับเป็นผ้าแดงอย่างเงี้ย ครับ ล้างล้างได้เหมือนกันนะครับสองตัวนี้ แต่ตัวผมใช้ผมใช้ตัวนี้นะครับ แต่ก่อนใช้ตัวนี้นะครับ เราจะมาดูความแตกต่างนะครับ อันดับแรกก็ล้างก็ล้างทั่วไปครับ เนี่ย ล้างเลย นะครับ นี่ครับ กรองผ้า แต่ไม่รู้ว่าผ้าสังเคราะห์แท้หรือเปล่านะครับ แต่มันจะเป็นตะแกรงเหล็ก ข้างนอกแล้วก็ข้างในด้วย ข้างในนี่ก็มีตะแกรงนะครับข้างในนี่ ไอ้ตรงนี้นะครับเป็นตะแกรงด้วย สองชั้นนะครับข้างในเป็นสองชั้น ส่วนตัวเฟล็กนะครับ ก็เหมือนกันครับล้างเหมือนกัน ล้างเหมือนกัน ก็จะเป็นผ้าเหมือนกันครับ แล้วก็มีตะแกรงเหมือนลวดเหล็กนะครับข้างนอก ข้างในก็มีเหมือนกันครับข้างใน ในนี่ก็มีนะข้างใน สองชั้นแต่ไอตัวเนี้ย จะมีเหมือนกรองรถบรรทุกนะครับ ข้อแตกต่างระหว่างเฟกกับ กรองตลาด อัตราการเล่นจะสู้เฟกไม่ได้นะครับ เฟกจะดีกว่า ผมว่าล้างฝุ่น ได้เห็นดีกว่าก็คือฝุ่นออกดีกว่าคือตัวนี้ เฟกจะดีกว่าไอ้ตัวนี้เก็บฝุ่น เก็บฝุ่นดี ล้างไม่ค่อยออกนะครับ แล้วก็ล้างไปมันอุ้มน้ำด้วยตัวเนี้ย เหมือนใยกระดาษมากกว่า ตัวเนี้ยล้างไปแล้วมันหนักๆอ่ะ เหมือนมันอุ้มน้ำอ่ะ ครับ หนัก หนักกว่าตอนที่ยังไม่ล้าง ไอ้ตัวนี้ล้างกับไม่ล้างหนักเท่าเดิมครับ นี่ครับ ถามว่าการกรองอากาศดีกว่ากันไหมผมว่าดีตัวนี้ดีกว่านะครับเฟกนี่ดีกว่าอยู่แล้ว การกรองน้ำ ก็ดูเอานะครับ กรองได้ครับไม่มีไม่มี ไม่ได้นะครับ แต่เฟกเนี่ย จะแตกต่างกับกรองตัวนี้ ถ้าเอาลงอย่างเงี้ยเอาลงได้ครับ นี่นะครับเอาลงได้ อย่างนี้นะครับแต่ถ้าคว่ำ เงี้ยเฟกจะทำไม่ได้ครับ เฟกจะไม่จมเลย จะไม่มีอากาศรั่วเลย จะดีกว่า นะครับ อันนี้อันนี้เฟกนะครับ คว่ำลงนะครับ ก็กด ไม่มีอากาศเลยครับ นะครับ ไม่มีเลย นะครับ เหมือนคว่ำขันเลยครับเป็นผ้าแต่ทำไมไม่เข้าผมก็ยังงงอยู่ ดูดิครึ่งหนึ่งก็ไม่เข้านะครับ เหมือนเขา บล็อกอากาศไม่ให้ออกข้างนอกหรือเปล่าไม่แน่ใจให้ดูดอย่างเดียว น่าจะทำมาดีนะครับ อันนี้คือการล้างกองผ้าทั่วไปนะครับ เราก็เอาไปตากแดดนะครับ เวลาฉีดก็ให้ ฉีดข้างในเบาๆนะครับอย่าไป ปรับหัวฉีดให้แรงนะครับ ทำแบบนี้ อย่างนี้ครับแล้วก็อย่างนี้พอ ให้น้ำทะลักออกก็พออย่าทำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผ้าเสื่อมนะครับ แล้วฝุ่นก็ออกเองครับ นะครับ